กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบห้านะครับ มีพระบ้านๆพระเก็บสะสมมาแบ่งปันนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดติดตามช่องเลยนะครับ พี่ท่านใดสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ รายการแรกนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นตะกรุด หลวงพ่อเตนะครับ เป็นตะกรุดสามห่วงครับ วัดสามงามนะครับ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นพระปิตา วัดถ้ำเขาเงินปีสิบเอ็ดนะครับ จังหวัด เป็นพระปิตาปีสิบเอ็ดนะครับ สายเขาอ้อนะครับวัดถ้ำเขาเงินนะครับ ชุมพรนะครับ รุ่นนี้มวลสารเยอะมากนะครับ ทำแจกทหารนะครับรุ่นนี้ หนึ่งพันบาทเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นพระร่วงนะครับ เป็นพระกุนะครับ ชำรุดนะครับ ชำรุดหักตรงคอนะครับ เก่านะครับ หนึ่งพันบาทนะครับองค์นี้ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเกี้ยงนะครับ ชลบุรีนะครับ เนื้อนวะนะครับ หนุมานนะครับ วัดเนินสุทธาวาสนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ครับพร้อมเรียบเลยนะครับ สวยนะครับองค์เล็กครับห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นแหวนพี่รอดหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับ พ่อขวัญสร้างศาลาเนื้อเงินนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ราคาไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จวัดเพตานะครับ สมเด็จสาวลงนะครับ ชำรุดนิดนึงนะครับ สมเด็จสาวลงวัดเพตาหลวงปู่ทิมวัดอาหารไร่ปลูกศรีนะครับนี่ครับ มีมวลสารมีแร่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้ เปิดราคาราคาแบ่งปันเลยนะครับเอาไป ใช้ได้เลยนะครับ สมเด็จสาลงนะครับ ต่อมาเป็นพระชัยหมื่นล้านหลวงปู่ล่าตาทิพย์นะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ เปิดราคาไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สนใจติดต่อขอรูป เพิ่มเติมทักไลน์ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่ล่าตาทิพย์นะครับ ก็ใช้หมื่นล้านนะครับ ต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นหนังเสือนะครับนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ เก่ามากเลยนะครับนะครับเปิดราคาไว้ที่หนึ่งพันบาทนะครับมีจานด้านหลังนะครับ มีจานแล้วก็ปิดทองนะครับนะครับเก่านะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระผงครูบาชุ่มรุ่นแรกนะครับปีสี่ศูนย์นะครับ ครูบาชุ่มนะครับนี่ครับออมซองเลยนะครับ สององค์นี้แปดร้อยบาทนะครับ แกะออกมาครับ แปดร้อยบาทนะครับ ครูบาชุ่มนะครับ ต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดนะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อสดวัดหนองสะแกนะครับ อยู่ในพลาสติกนะครับตอนแรกพลาสติกแตกแล้วนะครับหลังเป็นตะกรุดนะครับ ก็เลยมาใส่ซองไว้นะครับ ครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อสดวัดหนองสะแกอุทัยธานีนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเคนรุ่นแรกนะครับนี่ครับ หน้านมนะครับ ดอกนิยมนะครับ หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ นะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ มีสภาพสวยนะครับ มีสององค์นะครับอีกองค์หนึ่ง เปิดได้ไว้ที่ หนึ่งพันบาทครับ นะครับองค์นี้เป็นสภาพหย่อนสวยเลยนะครับ เปิดที่แปดร้อยบาทครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับปีสองสองนะครับ สวยนะครับสภาพลมดำนะครับ สามร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ครับ เปิดไปที่ สามร้อยบาทครับ พ่อดำนะครับ วัดตุยงปัตตานีนะครับ ต่อมาเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนกุมารทองเลี่ยมเก่านะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ พระมีอายุนะครับ เลี่ยมเก่าเปิดหน้าไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เลี่ยมเก่าไว้ ห้าร้อยบาทครับ ต่อมาเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต่อโค้ดนะครับไม่ทราบที่ไหมนะครับ จะเป็นเนื้อนวะนะครับนะครับ เทไม่ทราบที่นะครับ ห้าร้อยบาทครับ ครับโค้ด เนื้อนวะนะครับน่าจะเนื้อนวะนะครับ ต่อมาก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันครับ เนื้อนวะนะครับนี่ครับแล้วก็ต่อโค้ดด้านล่างเลยนะครับนี่ครับ รอยหล่อช่อนะครับนะครับรอยตัดช่อ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นพระสายอีสานหลวงปู่ประไพนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับด้านหลังมีมวลสารนะครับสามร้อยบาทครับวันนี้มีจีจีวรนะครับ มีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ประไพนะครับ มาเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ วัดกระทิงจันทบุรีนะครับนะครับเราเป็นเบญจภาคีนะครับ สามร้อยบาทนะครับ กระไหลทองนะครับสวยครับ กรอบเดิม สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นมีดหลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับเป็นฝักงาด้ามงาแล้วก็ใบมีดเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ หนึ่งพันบาทครับอันนี้ทันหลวงพ่อนะครับอันนี้ครับ อันนี้เก็บไว้นานนะครับทันหลวงพ่อครับอันนี้ หนึ่งพันบาทนะครับ ฝักงาด้ามงานะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ ต่อมาเป็นศิวลีนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับของวัดเทพากรนะครับ วันนี้ก็ปิดทองมานะครับ ศิวลีหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดเทพากรนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้เปิดราคาไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เพื่อนพี่ๆท่านใดสนใจ โทรหรือทักไลน์เข้าไปเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ